ขอน้อมกราบคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ขอน้อมกราบกัลยาณมิตรทุกท่านที่รับฟังแล้วก็รับชมที่ Channel นะครับ วันนี้ที่ Channel จะนำเสนอ พระคาถาณเมตตาหลวงพ่อภู วัดไผ่ล้อม พระอริยสงฆ์แห่งเมืองนครปฐม สุดยอดแห่งเมตตามหาเสน่ห์ คาถาณเมตตาหลวงพ่อพูล วัดไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐม ท่านเป็นพระอริยสงฆ์แห่งความเมตตามหานิยม หมั่นภาวนาบูชาจากกำเนิดอิทธิปาฏิหาริย์ในทางที่ดี ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู ใครเห็นใครก็รัก ใครเห็นใครก็ชม ใครก็ชอบ มีแรงผลักดันเคลื่อนให้มีหน้าที่การงานใหญ่โตขึ้น ทำให้ก้าวหน้ามีความเจริญรุ่งเรือง มีชีวิตที่สดใส เมื่อท่านผู้ฟังพร้อมแล้ว ตั้งจิตมีสมาธิให้มั่น มาว่าคาถาดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอหิลาภัง มานิมามา เอหิโภคัง มานิมามา ณร่ำไร รักใคร่เห็นหน้า โมละรวย ช่วยพามา พุทธถามหา ทาร้องทัก ยะกวักมือ นักโรโหติ จงมาบังเกิดเป็นณ เมตตาเงินทองไหลมา ณชาลีติ เอหิลาภัง มานิมามา เอหิโภคัง มานิมามา ณร่ำไร รักใคร่เห็นหน้า โมละรวย ช่วยพามา พุทธถามหา ทาร้องทัก ยะกวักมือ นักโรโหติ จงมาบังเกิดเป็นณ เมตตาเงินทองไหลมา ณชาลีติ เอหิลาพัง มานิมามา เอหิโภคัง มานิมามา ณร่ำไร รักใคร่เห็นหน้า โมละรวยช่วยพามา พุทธถามหา ทาร้องทัก ยะกวักมือ นักโรโหติ จงมาบังเกิดเป็นณ เมตตาเงินทองไหลมา ณชาลีติ เอหิลาพัง มานิมามา เอหิโภคัง มานิมามา ณร่ำไร รักใคร่เห็นหน้า โมละรวยช่วยพามา พุทธถามหา ทาร้องทัก ยะกวักมือ นักโรโหติ จงมาบังเกิดเป็นณ เมตตาเงินทองไหลมา ณชาลีติ เอหิลาพัง มานิมามา เอหิโภคัง มานิมามา ณร่ำไร รักใคร่เห็นหน้า โมละรวยช่วยพามา พุทธถามหา ทาร้องทัก ยะกวักมือ นักโรโหติ จงมาบังเกิดเป็นณ เมตตาเงินทองไหลมา ณชาลีติ เอหิลาพัง มานิมามา เอหิโภคัง มานิมามา ณร่ำไร รักใคร่เห็นหน้า โมละรวยช่วยพามา พุทธถามหา ทาร้องทัก ยะกวักมือ นักโรโหติ จงมาบังเกิดเป็นณ เมตตาเงินทองไหลมา ณชาลีติ เอหิลาพัง มานิมามา เอหิโภคัง มานิมามา ณร่ำไร รักใคร่เห็นหน้า โมละรวยช่วยพามา พุทธถามหา ทาร้องทัก ยะกวักมือ นักโรโหติ จงมาบังเกิดเป็นณ เมตตาเงินทองไหลมา ณชาลีติ